สิ วันหยุดยาว ถือว่าหยุดยาวแหละ บางคนอาจจะลาก็ได้ พรุ่งนี้วันหยุด วันที่ 23 ตุลา ก็จะมีผู้โดยสารรอเดินทางนะคะ ก็จะคึกคักเป็นพิเศษ ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ อันนี้คือรอรถ
ไม่ต้องลงหรอก
อันนี้ก็จะทางเข้า หนาแน่นทุกพื้นที่ ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ หากต้องการติดต่ออะไรต้องมาติดต่อตรงประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะ ต้องมาติดต่อตรงนี้ จะได้รับความปลอดภัยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย